Filmic Pro เวอร์ชัน7นะครับ คุณพร้อมที่จะจ่ายเงินเป็นรายสัปดาห์หรือยังนะครับ สวัสดีครับพบกันนะครับกับช่องสีใช้ซานหมอครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับแอปถ่ายวิดีโอบน iPhone นะครับ นั่นก็คือ App Filmic Pro ครับ Filmic Pro ตอนนี้เดินทางมาถึงเวอร์ชัน7 แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นเวอร์ชันที่เขาจะต้องจ่ายเงินเป็นรายสัปดาห์ฮะหรือว่าเป็นแบบ subscription นะฮะก็คือจ่ายเป็นการเช่าซื้อนะครับ การเช่าใช้นะครับนี่ครับ ก็มาที่หน้าแอปครับ หน้าตาโดยรวมก็เป็นแบบนี้ครับ เปลี่ยนหน้าตาใหม่หมดเลยนะครับ เราก็ไม่คุ้นเคยกับหน้าตาแบบนี้นะครับ เรามาดูกันที่การปรับเปลี่ยนนะฮะว่ามีอะไรใหม่บ้างครับสำหรับเวอร์ชัน7 นะครับสำหรับ Filmic Pro นะครับ เริ่มต้นครับก็มาตรงนี้ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับอันนี้เดี๋ยวผมจะบอกทีละอันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โดยรวมสำหรับปุ่มนี้นะครับก็เป็นปุ่มที่สำหรับการเลือกการวัดแสงนะครับ แล้วก็การโฟกัสภาพนะฮะเหมือนเดิมครับ นี่นะครับสี่เหลี่ยมก็คือการวัดแสงนะครับ วงกลมคือการโฟกัสนะครับนี่ก็เหมือนเดิมครับแต่เลื่อนมาได้นะฮะอันนี้เป็นแบบ center ตรงกลางครับ อันนี้คือแบบ manual ครับ สามารถที่จะปรับได้นะครับ นี่อันนี้คือเปลี่ยนไปนะฮะวัดแสงนะครับ ตรงนี้ด้านตรงนี้นะครับ จะมีให้เลือกนะครับ อยู่ทั้งหมด 4 อันนะครับLV นะครับก็คือปรับ shutter speed นะครับเนี่ยมันจะวิ่งวิ่งนะครับ เราไม่สามารถที่จะล็อกได้แล้วเหรอนะครับต่อไปเป็น ISO ครับเราปรับ ISO ได้นะครับ เลือกได้ตามที่ต้องการนะครับ ต่อไป S นะครับก็คือ shutter speed shutter speed นะครับนี่เลือกได้นะครับ Z ก็คือ ซูมครับ การซูมครับนี่มีให้เลือกซูมครับว่าซูมเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นการโฟกัสนะครับนี่ครับปรับโฟกัสภาพนะครับนะครับ ปุ่มต่อไปครับเป็นปุ่มเมนูครับนี่ครับก็เมนูเหมือนเดิมครับ แค่ปรับเปลี่ยน interface นิดหน่อยนะครับนะวิดีโออันนี้ audio นะครับฮาร์ดแวร์นะครับ ไว้เลือกได้นะครับ อันนี้ก็เป็น preset นะครับที่เราตั้งไว้ Stabilizer ก็เหมือนเดิมครับ มี 4 ระดับนะ3ระดับนะครับ แล้วก็ Frame IO Guide อะไรตามนี้นะครับ ปุ่มต่อไปครับ ปุ่มนี้ครับ แน่นอนครับ เป็นการเลือก white balance นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ปรับได้นะครับ มีให้เลือก auto white balance อะไรเหมือนเดิมนะครับ หน้าตาเหมือนเดิมกับเวอร์ชัน6นะครับ เหมือนเดิมเปี้ยนะครับ ปุ่มต่อไปเป็นการเลือกกล้องนะครับ สามารถจะสไลด์ได้นะ เลือก angle ได้ นะอันนี้นะครับ หรือว่าจะปรับแบบ นี่อย่างนี้เลย แบบนี้เลย หรือแบบนี้เลยนะครับเลือกกล้องหน้ากล้องหลังได้สบายนะครับ แบบนี้ก่อนเนาะ ปุ่มต่อไปครับ เป็น รีโมทคอนโทรลครับ สามารถที่จะปิดได้นะครับนี่อะไรก็ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นอันนี้เป็น เรียกเป็นอะไรมอนิเตอร์นะแตะแตะแล้วก็เลือกได้นะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับ ต่อไปเป็น peaking นะเป็นพวก peaking นะครับ วัดแสง นะนี่ zebra นะครับ Pulse Color นะครับ Peaking Focus นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ แค่เปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นนะครับทำงานง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ เหมือนเดิม เนาะอันต่อไปเป็น Preview นะครับ ก็ปุ่มต่างไป แต่ทุกอย่าง เหมือนเดิมครับเนาะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม Record นะครับนะแล้วก็มี สไลด์ Audio เสียงได้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เลือก เสียง ปรับได้นะครับ ตรงนี้สไลด์ได้นะครับ สไลด์ได้ เลือกไมค์เลือกอะไรตรงนี้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นฟังก์ชันนะฮะเหมือน custom function นะ ถ้าเราตั้งไปแล้วเนี่ยเรากดค้าง เนี่ยเลือกได้ครับ มีทั้งหมด หลายอย่าง เนี่ยบวกได้เลยนะ จะเอาอะไรนะครับ มาเลือกได้เลยนะครับนะเขาให้เลือกได้ ตั้งเป็นอะไรคุณใช้อะไรบ่อยๆ ก็ปรับตรงนี้เลย นี่ ปึ๊บ เนาะ ครับมาแตะปุ๊บมาปั๊บแตะปุ๊บมาปั๊บนะคุณใช้อะไรบ่อยก็เป็นเหมือนเป็นคีย์ลัดนะเนาะ ตามนั้นส่วนต่อไปเป็นส่วนที่สำคัญนั่นคือ slide bar ตรงนี้แตะตรงนี้ มันจะมีลูกศรเนี่ยตรงนี้ จางๆนะมันไม่ค่อยเห็นนะครับ แตะมานี่มันก็จะแจ้ง info ทั้งหมดของ setting นี้ที่ใช้อยู่นะครับ ก็มี ISO นะครับ มี shutter speed มี white balance มี setting ของ ค่าว่าจะต้องตั้ง preset อะไร 4K 10 บิตอะไรต่างๆ frame rate นะครับ แตะตรงนี้ได้ แล้วก็อันนี้เหมือนกันเป็น preset นะ อันนี้ เหมือนกันนะ ส่วนต่อไปเป็น color profile เนาะนี่ color profile เขามีให้เลือก 4 อันเหมือนเดิม เลือกได้ HGL Log V3 นะ คุณถนัดตัวไหนก็ สะดวกดีครับ ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิวนะครับ Filmic Pro เวอร์ชัน7 นะครับ คุณพร้อมที่จะจ่ายเงินเป็นรายสัปดาห์หรือยังนะครับ ถ้าคุณคิดว่ามันดีพอก็ จัดไปเลยครับ ผมว่าอนาคตจะมีการอัปเดตอีกมากมายสำหรับ Filmic Pro ครับ สำหรับใครที่ยังไม่อยากที่จะ ใช้เวอร์ชันใหม่นะครับ มันก็สามารถที่จะ เลือกได้นะครับ ว่ากลับไปใช้เวอร์ชันเก่านะฮะ กลับตัวเมนูครับ เลือก information นี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นี่กดดาวน์โหลด Filmic Legacy นะครับ ก็สามารถที่จะกลับไปเวอร์ชัน6 ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Filmic Pro นะฮะเวอร์ชัน7 นะฮะ คุณพร้อมที่จะจ่ายเงินรายสัปดาห์หรือยังครับ